โรงเรียนบ้านป่าเหมือดเสริมเกียรติวณิชราษฎร์บำรุง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 โดยนายสมเกียรติ เกียรติสมฤทธิ์ ปลัดอำเภอแม่สาย ได้ร่วมกับข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนในอำเภอแม่สาย จัดหาเงินทุนครั้งแรก ต่อมานายเสริมศักดิ์โคจรสวัสดิ์ นายอำเภอแม่สาย ได้ขอความร่วมมือข้าราชการทุกฝ่าย และพ่อค้าประชาชน จัดงานหาทุนสมทบ และเริ่มวางศิลาฤกษ์ก่อสร้าง บนที่ดินเนื้อที่ 7 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวา เปิดทำการสอนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงพุทธศักราช 2519 ถึงทำการสอนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และในปัจจุบันได้ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 720 คน บริหารงานโดย ดร.พัชรินทร์ จันทาภูล ผู้อำนวยการโรงเรียน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ นายพิเชษฐ์ อินชน รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิเชียร มอนแก้ว ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวเกษรินทร์ เยาวธานี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางรักษินากิจรักษ์ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงบประมาณ และนางสาววรรณภัสสร เต็นคำ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 40 คน ประกอบด้วย ครูระดับชั้นประถมวัย 4 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 9 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 8 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 16 คน และบุคลากรสนับสนุนการสอน 3 คน คำขวัญ สร้างพื้นฐานความดีสู่ชุมชน อัตลักษณ์ มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านป่าเหมือดเสริมเกียรติวณิชราษฎร์บำรุง เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบองค์รวม ทั้งความรู้ คู่คุณธรรม พัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีการส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาเพิ่มเติมให้กับนักเรียน ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน
What time is it?
It's 1:30 a.m. What time is it?
It's 5:45 a.m.
Sorry, that was my bad. Okay. Hotel. Very good. Castle. Park.
头西板西板脚西板脚，头。
肩膀膝盖脚，膝盖脚，眼睛耳朵嘴巴鼻子，头肩膀膝盖脚，膝盖脚。
个电影院，电影院的后边是一个邮局，邮局的南边是一个快餐店。我喜欢喝那儿的椰子汁。快餐店的东边有一个很大的超市，电影院在超市的北边。
รวมถึงทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อบ่มเพาะให้นักเรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขบนความแตกต่างที่หลากหลาย นักเรียนโรงเรียนบ้านป่าเหมือด มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ประกอบด้วย เชื้อชาติไทยร้อยละ 30 ไทยใหญ่ร้อยละ 25.69 อาข่าร้อยละ 15.54 พม่าร้อยละ 13.85 และอื่นๆ อีกร้อยละ 14.92 ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย รับจ้างรายวัน และมีฐานะค่อนข้างยากจน มีนักเรียนยากจนและยากจนพิเศษทั้งสิ้น 239 คน คิดเป็นร้อยละ 34.48 การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กระดับชั้นปฐมวัย โรงเรียนได้จัดประสบการณ์เพื่อมุ่งให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการพร้อมทั้ง 4 ด้านสมวัย ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา การจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นทักษะการปฏิบัติให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมทักษะด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ การจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 รวมถึงทักษะอาชีพที่มุ่งเน้นให้นักเรียนลงมือทำ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพนักเรียนและคนในครอบครัว จากปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 จึงได้ส่งเสริมกิจกรรมห้องเรียนสู้ฝุ่น เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจสถานการณ์วิกฤตจากภัยฝุ่น PM 2.5 และสามารถปกป้องตนเองได้อย่างปลอดภัย และมีความรู้ในสถานการณ์ที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน พร้อมส่งต่อองค์ความรู้ไปยังคนในครอบครัว
ยุคนั้นเป็นยุคที่โควิดระบาด เขาก็รณรงค์ในการฉีดวัคซีนดิฉันก็มองโอ้ทุกคนฉีดวัคซีน บางคนก็กลัวเรื่องโควิด ฉีดวัคซีน บางคนก็กลัวว่าฉีดแล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหม คนที่ฉีดก็จะได้ เราก็มองว่าการฉีดวัคซีนทางการแพทย์นี่นะ คนไหนฉีดคนนั้นได้ คนที่ไม่ฉีดก็ไม่ได้นะคะ แต่การให้ความรู้ดิฉันมาเทียบกับเรื่องห้องเรียนสู้ฝุ่นนี่เลย เราให้ความรู้กับเขา เราเหมือนให้วัคซีนให้ภูมิคุ้มกันกับเขา ตัวเขานี่ได้วัคซีนได้ภูมิคุ้มกัน แต่ตัวของเขาเองเนี่ยสามารถถ่ายทอดวัคซีนในตัวเขาหรือภูมิคุ้มกันในตัวเขาอะให้ครอบครัวเขาได้ ให้บุคคลข้างเคียงให้คนที่เขารักได้ เพราะฉะนั้นการพัฒนาที่ยั่งยืนแน่นอนคือการให้ความรู้
โดยระดับชั้นประถมวัย จัดกิจกรรมแบบบูรณาการกับกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดกิจกรรมแบบบูรณาการในชั่วโมงเพิ่มเวลารู้ สัปดาห์ละ 2 ชั่วโมง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จัดกิจกรรมตามหลักสูตรห้องเรียนสู้ฝุ่นระดับชั้นประถมศึกษา ในชั่วโมงเพิ่มเวลารู้และชั่วโมงซ่อมเสริม สัปดาห์ละ 2 ชั่วโมง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จัดกิจกรรมตามหลักสูตรห้องเรียนสู้ฝุ่นระดับชั้นมัธยมศึกษา ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สัปดาห์ละ 2 ชั่วโมง ส่วนระดับชั้นอื่น ๆ จัดกิจกรรมแบบบูรณาการผ่านบทเรียนออนไลน์ห้องเรียนสู้ฝุ่น
กิจกรรมเสริมหลักสูตรการเรียนรู้ สู้ภัยฝุ่นในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ พี่บลูจะพาน้องๆ มาเรียนรู้สู้ภัยฝุ่น เพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ที่มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับน้องๆ ในการเป็นพลเมืองตื่นรู้ มีความเข้าใจสถานการณ์วิกฤต และสามารถปกป้องตนเองได้อย่างปลอดภัย สามารถส่งต่อองค์ความรู้ในโรงเรียนให้กับคนในครอบครัวได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องๆ และครอบครัว ให้อยู่รอดปลอดภัยในสังคมปัจจุบัน โดยทางโรงเรียนได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอผลงาน ในงานเสวนาวิชาการนานาชาติ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาที่มีคุณภาพตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG และได้รับรางวัล Best of the Best SDG and ESD
Consequences, especially for our vulnerable groups like children. Imagine their tiny lungs exposed to toxic dust from open burning.
To conduct the cleaning of all classroom and special room in the school.
โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการจัดการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น รวมถึงการใช้ห้องเรียนธรรมชาติ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จึงได้สร้างชุดการเรียนรู้ โดยใช้ชุดการเรียนรู้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน กับการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาบนเปลือกโลกสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ชุดการเรียนเพิ่มเวลารู้ฐานสมรรถนะ โดยใช้ห้องเรียนธรรมชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ได้พัฒนาชุดการเรียนรู้นี้เป็นบทเรียนออนไลน์สำเร็จรูป เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งจากที่บ้านและที่โรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยี และทักษะในศตวรรษที่ 21 รวมถึงสร้างความรัก สร้างจิตสำนึก ในการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น สามารถต่อยอดการเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้แก่คนในชุมชนได้ รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัล1โรงเรียน1นวัตกรรม ระดับเหรียญทอง ระดับประเทศ ด้านบริหารจัดการประจำปีพุทธศักราช 2567 จากครุสภา รางวัล1โรงเรียน1นวัตกรรม ระดับเหรียญเงิน ระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช 2564 และปีพุทธศักราช 2563 จากครุสภา รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 และครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัล IQA Award ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับยอดเยี่ยม ปีการศึกษา 2566 2565 2564 และ 2561 จากสพฐ ได้รับคัดเลือกในการนำเสนอผลงานวิจัยทางการศึกษา ระดับชาติ ครั้งที่ 16 และ 17 ของสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลแม่สายเวียงพางคำยูลีก 2023 รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬารวมในการแข่งขันกีฬามัธยมขยายโอกาสอำเภอแม่สาย ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาจำนวน 12 รายการ และรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาและกีฬารวม รวมถึงรางวัลชนะเลิศขบวนพาเหรดยอดเยี่ยม ในการแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาแม่สายเวียงพางคำ แม่สายเวียงพางคำเกม ปีการศึกษา 2566 นักเรียนเป็นตัวแทนในการร่วมแสดงผลงาน และเผยแพร่ผลงานกิจกรรมห้องเรียนสู้ฝุ่นระดับนานาชาติ ในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องหมอกควันข้ามแดน กับพรบอากาศสะอาด ซึ่งจัดโดย USAID
I dream of waking up and seeing the sky not the grayish color we see, but the bright blue that once was. And I wonder, when will this dream become reality? Will it ever? You might think that the highland of northern Thailand, the air would be clean, that the mountain would offer us refuge from this crisis.
และในปีการศึกษา 2566 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบด้านการอ่านของผู้เรียน RT สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ และได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน 4 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ด้านภาษาไทย และคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน O-NET กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านป่าเหมือด เสริมเกียรติวณิชราษฎร์บำรุง ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบองค์รวม ทั้งความรู้ควบคู่คุณธรรม พัฒนานักเรียนรอบด้าน พร้อมที่จะเติบโตเป็นคนดีต่อไปในอนาคต